โหหยีทำกับข้าวเองเลยเหรอเนี่ย ไหนไหนเอามาชิมหน่อยสิ
ไหนมาชิมบ้างดิ
เป็นไง
อืมคือ
อืม คุณทำอาหารอะไรของคุณเนี่ย รสชาติแบบ แน่ใจนะว่าให้คนกินอ่ะ
เฮ้ยพูดแรงไปปะวะ
โอ้ยไม่ได้เรื่องเลยว่ะ
เนี่ยนะชีวิตหลังแต่งงาน
น้องครับเอาต้มยำกุ้งเผ็ดๆที่หนึ่งนะ
ได้ครับ
พี่ก็รู้นี่ว่าหยีกินเผ็ดไม่ได้อ่ะ
เอ้าก็พี่ลืมอ่ะ ก็เตือนสิเรื่องแค่เนี้ยทำเป็นเรื่องใหญ่ไปได้ ทำตัวอย่างเงี้ยหมายความว่าไง
ไม่มีอะไร
โหคุณวันๆสั่งแต่อาหารนอกบ้านแล้วผมจะแต่งงานคุณเพื่อ
โต๊ด
อืม มีอะไรเหรอหยี
คือหยีมีเรื่องอยากคุยด้วยอ่ะ
มีอะไรก็ว่ามาเลย
หยีรู้สึกว่าหลังเราแต่งงานกันมาพี่ไม่รักฉันเท่าแต่ก่อนเลย
ฉันละสงสารสามีแกจริงๆคิดถูกคิดผิดเนี่ยที่แต่งงานกับแกทำอะไรก็ไม่เป็น
ทำอาหารไม่เป็นก็ไม่ต้องทำทีหลังอ่ะนั่งกินเฉยๆก็พอ คุณเป็นอะไรของคุณอีกเนี่ย
เป็นไงหยีแสดงเก่งไหม พี่ก็รู้นี่ว่าหยีกินเผ็ดไม่ได้อ่ะ
เอ้าก็พี่ลืมอ่ะ ก็เตือนสิเรื่องแค่เนี้ยทำเป็นเรื่องใหญ่ไปได้ ทำตัวอย่างเงี้ยหมายความว่าไง
ไม่มีอะไร
แสดงเก่งมากเก่งขนาดเนี้ยไปเป็นนักแสดงได้เลยนะเนี่ย ต้มยำกุ้งอะไรหม้อแล้วเป็นพันเลย
งั้นเรากลับไปกินข้าวที่บ้านกันดีกว่าแต่พี่เป็นคนทำนะ
โอเคได้ดิ หิวก็บอกไม่เห็นต้องดราม่าเลยหาว่าพี่ไม่รักอีก
ยังรักอยู่จริงแหละพี่นี่รู้ใจหยีจริงๆเลยนะ
โหคุณวันๆสั่งแต่อาหารนอกบ้าน แล้วผมจะแต่งงานคุณเพื่อ
แม่ดูพี่โตสิ
ฮัลโหลครับแม่
ให้ลูกชายคนนี้นี่กล้าดียังไงมาดุลูกสะใภ้ฉัน
ไม่ใช่อย่างนั้นนะครับแม่แม่เข้าใจผิดแล้วครับ ก็เขาอ่ะชอบสั่งอาหารนอกบ้านมากินนะครับ ผมบอกกับเขาว่าถ้าเลิกงานแล้วอ่ะ ว่าจะทำกับข้าวให้เขากินนะครับคุณแม่ แล้วถ้าเขาอ่ะไม่ให้ผมดูแลอะแล้วผมอ่ะจะแต่งงานเขาทำไมล่ะครับคุณแม่
แบบนี้ค่อยยังชั่วหน่อย รีบไปทำอาหารให้ลูกสะใภ้แม่เดี๋ยวนี้เลยนะ
ได้ครับคุณแม่เดี๋ยวจะทำให้เดี๋ยวนี้เลยครับ
แฟนแกนี่ดีจริงๆฉันเลยอิจฉาแกจัง
มาแล้วครับมาแล้ว
ไหนไหนมาชิมหน่อยสิ อืม นี่ระดับมาสเตอร์เชฟเลยเนี่ย
มุ้ยไหนมาชิมบ้างนี้ อุ้ย อร่อย
อร่อยก็ทานกันเยอะๆนะ
ไหนโต๊ดบอกว่าอาหารที่หยีทำไม่อร่อยอ่ะกินทำไมอ่ะ
ก็คุณเป็นคนทำ ผมก็ต้องกินสิ จะให้ทิ้งได้ไง
ชีวิตหลังแต่งงานก็ไม่ได้แย่อย่างที่เราคิด